โอ้โหขึ้นดีนะตัวนี้เจอลมแรงด้วยดิ โอ้โหดึงมากครับ โอ้โหดึงแรงมากครับตัวนี้
ขึ้นนิ่งอยู่ค่ะนิ่ง ลมแรงนี่ขึ้นนิ่งเลย
โอ้นิ่งครับ โอ้ลมแรงครับลมแรงมากครับ ดูสฟังเสียงธนูนะครับ พี่จะเอามือปิดตรงรูรูไม้นะตรงข้างล่างของโทรศัพท์ โอ้โหลมแรงมากครับ ตัวนี้เสียงเบสออกเยอะมากครับตัวนี้ โอ้ลมแรงมากครับ เนี่ยคนถ้าไม่ได้เชือกสายพานนะครับไม่ไม่กล้าเลยครับเนี่ยลมแรงมากครับ โอ้โหนี่ครับดึงกันเจ็บมือเลยครับนี่ครับ ลมแรงมากครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โหลมแรงมากครับ โอ้โหว่าวตัวนี้สู้ลมครับว่าวตัวนี้สู้ลมแรงครับว่าวตัวนี้ วันนี้เอาสองตัวมาเทสลมแรงครับ สองตัวทั้งสองห้องแล้วก็จุฬาครับจุฬาตัวนี้เมตรหกสิบนะครับ โอ้โหลมแรงมากครับ วันนี้เจอลมนรกครับวันนี้ ดูธนูลั่นนะครับ